สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรศักดิ์เจริญธรรมครับ วันนี้เรามา บ้าน โพธิ์ไทรทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ เนี่ยครับสองคันนี้ครับ เขาเรียกอะไรนะรถตุ๊กๆนี่รถอีเต็กเลยแหละครับ มานะครับสู้มานะครับ นี่ใจบุญมากครับนี่มาจากกระสังนะ แต่ไม่ได้ไปจอดกับอื่นนะครับ
จอดหลบมุมครับจอดหลบมุมครับผม
มากันสองคันนะครับนี่ คันนู้นครับ
ดูครับ
สุดจัดเลยครับซื้อว่ามานี่
ดูครับ
แต่งซิ่งเลยครับนี่ ข้างในมีแต่รถดำนะครับเลยไม่กล้าไปเข้าไปจอดนะเขามาสองคนเองฮะ เหมือนคนมาต่างถิ่นนะครับไม่ค่อยรู้จักใครก็ คนเราเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้นะครับนี่ ถือว่าทุกคนได้ร่วมทำบุญครับไม่ว่าจะขับรถคันไหนมานะ ซื้อเอ็ดบล็อกมานะครับ ไม่ได้คนปูนคนทรายมานี่ครับ สวยนะครับสุดจัดนะครับมีรถมาสติ๊กเกอร์นี่หลายทีมงานนะ
นอกสังกัดนะครับ
โอ้ทำสีเครื่องนี่สุดจัดเลยนะสีม่วงครับ
ไม่ธรรมดาทีมงาน
โอ้ได้พีสติ๊กเกอร์พี่วุฒิด้วยฮะ
สู้ครับ สู้มากเลย
วิศวะจูนเวอร์ครับ
ใช้งานนะครับไปใช้งานโดยตรง ของไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกคันนะน่าจะแต่งสไตล์เดียวกันนะ แต่หม้อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะ
มาสองขั้นนะครับตุ๊ก
ถือว่าสุดจัดเลยนับถือน้ำใจเลยครับนี่ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
สองขั้นนะครับ
มาจากกระสังนี่
แต่ไม่กล้าไปเข้าร่วมครับ ไม่มีที่จอดครับมาจอดหลบมุมครับ
อันนี้เครื่องธรรมดานะ โอ้ ทั้งสี ใจต้องสุดแค่ไหนครับถึงมาได้นะ ถ้าคนแถวนี้ก็ไม่ว่านะครับนี่ มาจากกระสังนู่นครับ มาประโคนชัยนี่ก็
มาตั้งแต่เช้าเลยครับผม
ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
เราไปสตาร์ทเจ้าของครับ โอ้ยท่อลั่นๆเลย ยาว
ท่อนี่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะ
สุดจัด
เนี่ยกระทะบรรทุกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่รถธรรมดานะ
รถใช้งานโดยตรงนะครับผม
นี่ก็ซื้ออิฐมาเหมือนกันครับ
น่าจะเจ็มนะครับ แต่เจ้าของยังไม่เห็นเจ้าของครับผม สงสัยไปหาที่ พักนะครับ เจ็บมากครับ ใช้งานนะครับนี่ เต็กซิ่งเต็กสวยครับ มันแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ
นี่ครับท่อนะ โอ้ขัดมาด้วยนะ
โอ้ยจัด มีสองคันนะครับมาจากอำเภอกระสังนะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ